ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ด116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลยเจ้านี้เด่นบน ฝากมา2ตัวครับท่าน2ตัว72 72นะ อดีตที่แล้วก็ฝากมา98ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา27ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นอดีตที่แล้วนะ ฝากมาแนวทาง110หน่อยฝากมา715สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ผ่าน7ผ่าน7 10บน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา957 957ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็ วันที่6แล้วนะ ก็ขอบคุณมากสำหรับ กำลังใจที่ติดตาม ต่อมาเลยเจ้านี้ แห่งแหง10ล่าง แห่งแหง10ล่าง อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา5 6 7 8 9 3 5 6 7 8 9 3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6ตัวไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชม นอล่างหน่วยล่างนะฝากมา1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8ฝากมา6ตัว เป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ Pimmy ดับหน่วยบน ฝากมาดับ7ดับ5ดับ7ดับ5ฝากมาดับ2ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ58ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลย มันกร เจ้ามันกร ก็ฝากมา6 1 2 6 1 3 0 3 7 3 8 8 3 1 6 2 4 6 3 4 6 4 5 2 9 7 7 3 5 5 9 7 6 7 4 6 8 4ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัวแล้วก็3ตัว8 3 8 8 3 9 8 3 0 3 8 3 9 3 0 3เจ้านี้รวม ชุด3ตัว กับ2ตัว ต่อไปเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมา วิ่ง2ตัว0 1 0 1ก็ฝากมา1 4 1 5 1 6 1 4 1 5 1 6ก็ดึง1นะชน1หลายเจ้าเนาะ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ฝากมา แนวทางคู่บูน2แถวนะแถวที่1 4 5 6แถวที่2 7 8 9นะอดีตที่แล้วก็ผ่าน7 8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา4 5 6 7 8 9นะจับคู่ ใบนี้ครับ ก็วิ่งบน4ตัว เจ้านี้ก็ฝากมาวิ่ง6 9 3 7 6 9 3 7นะ ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว0719ก็ผ่าน7 10บน ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลย ก็ฝากมา หน่วยบน Pimmy ฝากมา8ตัวนะ3 4 5 6 8 9 0 1 3 4 5 6 8 9 3 1ก็ฝากมา8ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางเด่นบน3ตัว ฝากมา309 309อดีตที่แล้ว298แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา309ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ ก็ รวมนะรวมคู่2ตัวล่าง เจ้ากัปตันกับเจ้า XJ อดีตที่แล้วก็ผ่าน91ในทันใหม่นี้ก็ฝากมานะ2เจ้านี้67 63 69 70 73 79นะ ฝากมา6คู่รวมนะ เจ้ากัปตันกับเจ้า XJ ต่อมาเลยเจ้านี้ ชน4ทุหลักเกษม เจ้าเกษมก็ฝากมาชน4สุดที่1สุดที่3สุด ที่1สุดที่2สุดที่3 3แถวหรือว่า3สุดนี้ก็ชน4อดีตที่แล้วก็ อดีตที่แล้วไม่ชนนะท่านนะ ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10ล่าง5ตัวหลวงปู่ชาย1 2 6 7 8 1 2 6 7 8ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว80 934แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1 2 6 7 8ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางรักเกตเกี้ยวสิริ ฝากมา6ตัว10ล่าง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ 012849 นะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน9นะ ผ่าน9 10ล่าง แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปดูกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา061 839 06 1839 ฝากมา6ตัว เป็นแนวทาง10ล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยนะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม